พี่น้องคะวันนี้เจ๊บลทำกินจะพามาทำน้ำเงี้ยวนะคะ คือน้ำยาน้ำเงี้ยวค่ะ ต้มในหม้อพร้อมกันก็คือจะเป็นดอกงิ้วแห้งนะคะ เราแช่น้ำไว้จนนุ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรากหอม รากผักชี กระดูกวงเดือนนะคะ มีกระดูกเล้งนะคะ เราจะไปต้มน้ำซุปกันค่ะ ต้มน้ำซุปทำน้ำเงี้ยวกันค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมต้มน้ำไว้แล้วนะคะ อันนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่วัตถุดิบพวกนี้ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่วัตถุดิบพวกนี้ลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะตุ๋นเตาถ่านนะคะ ตุ๋นเตาถ่านรอจนเขาเปื่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบอื่นกันนะคะ
จะมีหมูสับ มะเขือเทศ
แล้วก็เลือดไก่นะคะ เลือดนี้ใครจะใส่เลือดไก่หรือเลือดหมูก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ชอบค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมลงหม้อกันค่ะ
ใส่หมูสับลงไปค่ะ คนเพื่อไม่ให้หมูเขาจับตัวเป็นก้อนนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ค่ะ อุ้ยเต็มหม้อเลยค่ะ มาปรุงรสกันค่ะ ใส่รสดีหรือใครมีซุปก้อนก็ใส่ซุปก้อนนะคะ ใส่รสดี กับ ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ กะปริมาณปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้จะเป็นถ้าใครไม่มีถั่วเน่าก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ เพื่อความนัวค่ะ เขาให้ เราก็จะขยี้เขาให้เนี่ยค่ะ ให้ถั่วเขาแตกนะคะ บดให้แตกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราจะคนเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดหม้อไว้ค่ะ ทีนี้เราจะปิดหม้อไว้ เดี๋ยวเราจะไปทำกระเทียมเจียวกันต่อค่ะ รวบรัดนะคะ กระเทียมของเราจะตำไว้แล้วนะคะ เราจะลงเจียวเลยค่ะ แล้วก็เจียวไฟกลางๆค่ะ เพื่อจะให้กระเทียมเราเหลืองสวยนะคะ เราจะการเจียวกระเทียมหรือพี่น้องจะใส่ น้ำมันเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะคะ กระเทียมเขาจะได้สวยขึ้นค่ะ ก็จะเจียวไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเหลืองสวยค่ะ ส่วนกระเทียมใครจะใช้กระเทียมไทยหรือกระเทียม จีนก็ได้นะคะ กระเทียมใหญ่อะค่ะ แล้วแต่เราชอบค่ะ หาวัตถุดิบได้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ กระเทียมของเราก็เริ่มจะเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะไม่ต้องเอาเหลืองมากค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเหลืองข้างนอกนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้วนะคะ กำลังเหลืองสวย พอแล้วนะคะ ทีนี้เราจะปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเหลืองข้างนอกจะสวยกว่านี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูหม้อของเรานะคะ ว้าว ทีนี้เราจะมาตักน้ำที่เป็นฟองๆออกนะคะ ตักฟองออกค่ะ ทีนี้เราจะมาตักฟองออกนะคะ
โอ้ย ยุงกัด
นี่ค่ะ เราจะจักเอา กระบวยช้อนฟองตรงนี้ออกนะคะ อันนี้คือมันค่ะ มันที่เขาเดือดขึ้นมานะคะ เราก็จะตักออกไปเรื่อยๆค่ะ ตักเขาออกจนหมดเลยนะคะ เพื่อจะให้น้ำขนมจีนของเรา ใสค่ะ คือน้ำเงี้ยวของเรานี่จะมันเยอะนะคะ มันจะออกจากหมูค่ะ แล้วเขาจะเป็นฟองๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะตักเขาออก ตักเขาออกแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงพริกน้ำเงี้ยวลงไปค่ะ นะคะ ตักออกพอประมาณนะคะ ตักออกพอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกน้ำเงี้ยวลงไปค่ะ ของเราที่จะเป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวที่เราละลายไว้แล้วนะคะ น้ำพริกน้ำเงี้ยวอันนี้คือน้ำพริกน้ำเงี้ยวสำเร็จค่ะ ถ้าใครจะทำก็ไปหาซื้อตามร้านได้นะคะ ร้านขายน้ำพริกอะค่ะ ของคนเหนือนะคะ บอกเขาว่าน้ำพริกน้ำเงี้ยวค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะแนะนำเองนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ ลงไปประมาณนี้ค่ะ จะใส่เนี่ยค่ะ สีเขาก็จะชูขึ้นเลยละค่ะ ชูขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบกินถั่วเน่าก็ค่ะ ถ้าไม่มีถั่วเน่าก็ใส่ เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแทน ถั่วเน่านะคะ รสชาติเขาก็จะนัวค่ะ เราจะปรุงรสได้ขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าใส่เต้าเจี้ยวลงไปหรือถั่วเน่านะคะ เพราะมันเป็นสูตรของเขานะคะ เป็นสูตรของ เจ๊บลทำกินนะคะ
ถ้าพี่น้องชอบความเข้มข้นนะคะ เราก็เพิ่มน้ำปลาร้าลงไปค่ะ
ใส่เยอะใส่น้อยตามที่เราชอบเลยนะคะ
ให้นัวนัวมากขึ้นนะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ มะเขือเทศของเราก็ เปื่อยใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบดูกระดูกหมูของเราค่ะ ว่าเปื่อยหรือยัง มีกระดูกหมูของเราเปื่อยแล้วนะคะ นี่ก็ปรุงรสได้ที่ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เวลาเราทำกินเลยอ่ะจะไม่ค่อยนัวนะคะ ก็จะถ้าเอาไว้ข้ามคืนยิ่งอร่อยค่ะ ค่ะ พี่น้องคนไหนชอบก็ เอาไปทำตามได้เลยค่ะ ค่ะ หม้อของเราก็ยกจากเตาถ่านมาไว้เตาในบ้านแล้วนะคะน้ำยาน้ำเงี้ยวของเรานะคะ หอมๆนัวๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามและรับชม คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้บลทำกิน และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปแนวทางเมนูต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ